สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง Visavlog เองค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวของใน Evade นะคะ พร้อมกับวิธีการ control ด้วยค่ะ อันนี้นะคะ กดเลขสองนะคะ กดเลขสองแล้วก็ถ้าจะวางเราก็กดคลิกไป แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่วางก็กดตัว Q ไป ถึงเราจะเล่นในมือถือก็ฝึกไปแล้วกัน อันนี้เราใส่ skin นะ อืม มันก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เลย ปาต่อ มีคนไทยด้วยเมื่อกี้ วิธีสังเกตนะคะว่าปีศาจอ่ะมันจะมาตอนไหนนะคะ ก็สังเกตจากไฟกระพริบนะคะ เวลามันมาใกล้ๆอ่ะประมาณนั้น ถ้าปีศาจมันมาใกล้ๆนะ ไม่แน่ใจนะ โอ้เพื่อนนี่ก็เต้นชิลเลย นี่มันมาแล้วไม่โดน ไม่โดนหรอกจ้า จุกเก่ง โอ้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 ไม่ขึ้นละ เพื่อนก็โดนกินไปนะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมารีวิวเป็นอ่า beacon นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีแสงสว่างแบบนี้ค่ะ ใช้กับรอบพิเศษนะคะ ที่มันเป็นมืดๆอ่ะ ที่มันมืดๆอืม นี่อมอสก็อยู่ด้านล่างนะ มันก็เลยแบบสั่นๆเลยนะคะ เพื่อนก็วิ่งขึ้นมาแล้ว นี่ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ๆมันอ่ะ เพื่อนจะเห็นเราไง โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น floodlight ค่ะ ซึ่ง floodlight นะคะก็ ให้แสงสว่างในที่มืดเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เนี่ยจะให้เยอะกว่า ตรงนี้ยิ่งมืดๆอยู่เลย เพื่อนก็เต้นไม่ดูอะไรเลยเนาะ เราก็เต้นด้วยมา มาต่อค่ะ ใช่ อ๋อ ลืมลืมลืมพบแล้วหมดแล้ว มันหมดแล้วอะคือแต่ละรอบนะคะ เราสามารถวางได้แค่ อ่าสามอันนะคะ อันนี้ก็วางครบไปแล้วเนาะ มาต่อกันที่รอบใหม่ค่ะ นี่ รีบขึ้นตรงนี้ก่อนเลย คือเราไปเกิดตรงนู่นเลยนะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว teleporter นะคะ นี่ teleporter ไปติด เอา รอบพิเศษนะคะ รอบที่สาม คือในแต่ละแผนที่ของ Evade นะคะ ก็จะมีสามรอบ อ่ะนี่ teleporter ต้องติดสองอันนะคะ หรือจะให้เพื่อนมาติดอีกอันหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวเราว่าจะติดด้านบนดีกว่า ใกล้ๆ ถ้าไปติดข้างล่างก็ขี้เกียจขึ้นมาไง ติดไป อืม รอให้ขีดมันเต็มนะคะ พอเต็มแล้วก็เตรียมตัว warp ค่ะ ไป นี่ มันก็จะ warp แบบนี้นะคะ เอา bug เพื่อนก็ลอง warp ไปนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมารีวิว speed pad ค่ะ อันนี้เราใส่ skin เหมือนเดิมนะ skin สีทอง อ่ะ วางไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็รอให้ขีดมันเต็ม นี่ มันจะหายนะคะ เหมือน teleporter อ่ะ อันนี้ถ้ากินโคลาก็จะยิ่งเร็วด้วย ทุกคนสามารถใช้ speed pad ของเราได้นะคะ ไม่กล้าลงไปนะ noob อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวก็โดนกิน อันเนี้ยเพื่อนเขาก็ลองใช้แล้วไม่ใช่ speed pad สิ teleporter ของเราก็หายอีก เนี่ยหายเลย เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะ แต่ว่า เกือบตก ไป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 นี่ไง อันนี้ก็คือ skin เก่านะคะ ของ barrier ประตูกันผีไม่ใช่ประตูสิผนังกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคนที่มาดูนะคะ จนจบคลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย